ที่นี่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาธรณีศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะ พวกเราเรียนรู้เรื่องราวของโลกอย่างลึกซึ้ง พร้อมบูรณาการฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คอมพิวเตอร์ และคณิตศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อีฟค่ะ
พี่ซูมครับ พวกเรานักศึกษาธรณีศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรีครับ
วันนี้พี่สองคนจะพาน้องๆไปรู้จักกับสาขาของพวกเรามากขึ้นค่ะ ไปกัน
ไปดูกันเลย น้องๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า โลกของเรามีที่มาจากอะไร ภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง และโทรศัพท์เครื่องนี้ทำมาจากอะไร หลักสูตรของพวกเราพร้อมที่พาน้องๆเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ พี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
พี่สุคะตอนนี้เราอยู่กันที่ Geoscience Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ธรณีศาสตร์นั่นเองค่ะ อยากดูข้างในไหมคะ
รออะไรนะครับ ไปกันเลย
พี่สุคะโลกของเราเนี่ยมีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ โลกของเราเนี่ยมีอายุประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีนะครับ
โอ้แก่มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าเรามีแก่กว่านั้นอีกครับจำหินที่เราเห็นที่จีโอปาร์คได้ใช่ไหมครับ ที่เนี่ยมีอายุมากกว่าหินก้อนนั้นอีกครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ พี่ฝนคะหินก้อนนี้คล้ายกับที่เราเจอที่จีโอปาร์คเมื่อกี้เลยค่ะ ใช่ก้อนเดียวกันไหมคะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเดียวกับที่ Geopark ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่เลยค่ะ ซึ่งหินบริเวณนี้มีที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะคะ หินก้อนนี้เลยค่ะ หินก้อนนี้จะมีอายุพอๆกับโลกของเราตามที่พี่ซูมได้บอกไปตอนแรกเลยค่ะ
พี่ฝนคะ แล้วนอกจากหินก้อนนี้มีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีอีกเยอะเลยค่ะในห้องนี้ ในโซนด้านหลังของเรานะคะ ที่เมื่อกี้เราดูเรื่องหินไปเนาะ แต่ละหินในห้องเนี้ยก็จะแบ่งตามยุคตั้งแต่เก่าไปถึงใหม่เลยค่ะ ส่วนโซนที่สองนะคะ จะเป็นโซนที่เป็นฝั่งของฟอสซิลทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลเลยค่ะ โดยในโซนที่สามนะคะ จะเป็นโซนตัวทรัพยากรแร่แล้วก็อัญมณีนั่นเองค่ะ โดยโซนที่สี่นะคะ จะเป็นโซนของตัวอย่างหินทั่วประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสาขาเราเท่านั้นค่ะ ถ้าน้องๆอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ติดตามได้ที่
Facebook Instagram แต่ถ้าน้องๆ อยากสัมผัสประสบการณ์การเป็นนักธรณีตัวจิ๋ว สามารถมาที่ค่าย Geologist The Next Gen The present is the key to the past.